คุณสมนากิติประพัฒน์นายกสมาคมแม่บ้านตำรวจเป็นประธานเปิดโครงการอบรม 1 คนเรียนหลายคนรอดรุ่นที่ 1 โดยมีคุณอุชัญญาประสาททองโอสถ อุปนายกสมาคม คุณจันทิพาหลักบุญ คุณณัฐนีเหลื่อมศรี คุณมนสิการสำราญสำรวจกิจ คุณวัชรีแก้วแสงเอก คุณชนาพรไกรทอง กรรมการบริหารสมาคมได้เข้าร่วมงาน การอบรมรุ่นที่ 1 นี้มีผู้เข้าร่วมอบรมจำนวน 45 คน จากสมาคมชมรมแม่บ้านตำรวจ โดยจะได้รับความรู้จากวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ ในการประเมินสถานการณ์ผู้ป่วยวิธีปฐมพยาบาลในเบื้องต้น การช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐาน และการใช้เครื่องฟื้นคืนคลื่นหัวใจด้วยไฟฟ้าระบบอัตโนมัติ การช่วยเหลือผู้ป่วยสำลักอาหาร หรือมีสิ่งอุดกั้นทางเดินหายใจ เป็นการฝึกปฏิบัติเสมือนจริงใช้เวลา 6 ชั่วโมง จัดทั้งหมด 3 รุ่น รุ่นละ 45 คน รวม 135 คน โดยผู้ที่ผ่านการอบรมจะได้รับประกาศนียบัตรการปฐมพยาบาลเบื้องต้น และการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน ทั้งนี้เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมได้มีความรู้พื้นฐานในการปฐมพยาบาลเบื้องต้น จากเหตุการณ์ต่างๆ สามารถช่วยเหลือผู้ประสบเหตุ ผู้ป่วย ลดความสูญเสีย อาการความรุนแรง หรือช่วยไม่ให้เสียชีวิตได้